ซอลินอูครับรถคว่ำนะครับนี่เป็นภาพที่เขาแท็กซอลินอูไปแล้วก็มีการแชร์จากไมเมสวนขึ้นมาจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนนะครับซอลินอูคงต้องถอนชกกับเสกสรรในศึกใหญ่ศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์ที่จะถึงนี้ครับคือศึกวันหนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ยจะชกกันในวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือปีหน้า แต่ว่ามันก็อีกไม่นานแล้วนะครับคือพูดถึงปีหน้านี่คืออีกแป๊บเดียวเลย ก็ถือว่าต้องรอกันไปอีกพักใหญ่เลยครับสำหรับ Khaomuay สาย hardcore ที่จะจับมาชนกันระหว่างเสกสรรอขวัญเมืองจอมบูสู้ไม่ถอยวัยสามสิบห้าปีจากนครศรีธรรมราชนะครับที่จะเจอกับทางซอลินอูครับคนเหล็กชาวกะเหรี่ยงนักชกวัยสามสิบสองปีในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ catchweight หนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ คือก็มีการแท็กแล้วก็แชร์มาครับซึ่งก็ตามภาพตามเห็นเลยตอนนี้ซอลินอูก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลมีดามคอแล้วก็ดูสภาพรถของซอลินอูต่างๆนานานะครับแต่ถามว่าผมว่าซอลินอูก็น่าจะไม่ได้หักอะไรมากมายนักนะครับเนี่ยดูว่ายังลุกยังตั้งไหวแต่ว่าสภาพรถนี่คือสาธุหลวงปู่ซอยเลยนะครับนะโอ้โห ก็ถือว่าแบบนี้ยังไงก็ต้อง ถอนนะผมว่าต้องถอนก่อนแหละนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาซ้อม นอนโรงพยาบาลสัก เดือนหนึ่งสองเดือนหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้แต่เวลาการซ้อมก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความฟิตต่างๆนานาอาจจะ มีไม่มากพอครับถือว่าเป็นคลิปแจ้งข่าวนะครับแฟนมวยท่านไหนถ้าไม่อยากพลาด Khaomuay ให้กดติดตามมาไว้แล้วก็กดกระดิ่งครับคลิปใหม่มาจะเด้งแจ้งเตือนท่านทุกๆวันเลยเด้งปิ้งนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง แปดหมื่น Subscribe ครับซอลินอู เกิดอุบัติเหตุน่าจะไม่ได้ชกกับเสกสรรแล้วต้นปีหน้าครับ